แจกสูตรวิธีทำแกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นบอกเลยสูตรนี้อร่อยมาก
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการผัดพริกแกงนะครับ โดยผมจะผัดพริกแกงกับกะทินะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนตัวพริกแกงเนี่ยดูดกะทินะครับ แล้วก็ผัดเนี่ยให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเข้มนะครับ คอยเติมกะทิแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับนะ มันจะแบบว่า ดูดกะทิเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผมใช้เนื้อตุ๋นนะครับ เป็นเนื้อที่เอาไปตุ๋นจนเปื่อยนุ่มนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ใส่ลงไปกับผัดกับพริกแกงนะครับ แล้วก็เติมกะทิลงไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทานเนื้อนะครับ สามารถใช้หมูได้นะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะ จากนั้นเติมน้ำนะครับ หรือว่าหางกะทิลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลานะครับ ชิมพริกแกงก่อนนะว่าเค็มไหม จากนั้นนะครับใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ พอเดือดนะครับ เติมมะเขือลงไปเลยนะครับ เย็นย้ำนะครับว่าน้ำต้องเดือดนะครับ ไม่งั้นมะเขือจะดำนะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูตำลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดความหอมนะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ข้าวนี้ก็จะได้แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นอร่อยๆไปกินกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนนะครับ ลองทำดูนะอร่อยมากๆเลยนะครับ